อยากหมดหนี้ ตั้งนะโม3จบ ทำตามนี้ พรจากหลวงปู่ เกิดปาฏิหาริย์ทันตา ทำไมชีวิตนี้ มีแต่หนี้ ทั้งหนี้สิน หนี้ทรัพย์สิน หนี้เวร หนี้กรรม ต้องลองดู ท่องนะโม3จบ ทำตามนี้ นี่คือเคล็ดวิธีปลดหนี้สินได้เร็วทันใจ ด้วยพระคาถาปลดหนี้ที่ช่วยสะสางหนี้สิน หนี้เวร หนี้กรรม แม้กระทั่งทำกินไม่ขึ้น ให้ลองทำดู ด้วยพระคาถาปลดหนี้ของหลวงปู่ทวด หากทำด้วยจิตศรัทธาแล้ว ปาฏิหาริย์นั้นจะบังเกิด หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หรือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธามากมาย เป็นจำนวนมากมาอย่างยาวนาน เมื่อเรามีความเคารพเลื่อมใสศรัทธาในบารมีของท่านแล้ว ปาฏิหาริย์นั้นย่อมจะบังเกิด ในสมัยปัจจุบันใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้นับว่าโชคดีมาก เพราะเราท่านส่วนใหญ่ก็ใช้จ่ายกันแบบเดือนชนเดือน หรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่บางทีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน หามาใช้ให้เงินไม่ขาดมือ หรือแม้แต่นักธุรกิจระดับร้อยล้านก็ยังต้องมีหนี้สินที่ต้องคอยไปสะสาง เนื่องเพราะเราทุกๆคนเคยมีหนี้สินหนี้กรรมมาตั้งแต่อดีตทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนา พอมาในชาตินี้จึงปรากฏว่าเกือบทุกคนที่ต้องเสียเงินทอง เสียทรัพย์สินไปโดยไม่ได้กลับคืนมา เช่น มีผู้มาขอยืมเงินไป แล้วไม่เอาเงินมาคืน โดนลักทรัพย์ โดนอุบัติเหตุ ในทรัพย์สิน ทุกชนิดเสียหาย บางคนขายของโดยสินเชื่อแล้วยังไม่ได้เงิน บางคนโดนโกงในเรื่องต่างๆ เป็นต้น และเกือบทุกๆคน แต่ไม่เคยคิดที่จะนำเงินที่ได้มาใช้หนี้เก่าที่ติดค้างมาตั้งแต่อดีตชาติ เจ้าหนี้กรรม เขาจึงมาทวงคืนตามเวลาและจังหวะที่เหมาะสมของเขา จึงเกิดเรื่องขึ้นว่า ทำไมเราเป็นคนถือศีลทำทาน แล้วยังมีเหตุการณ์โกงหนี้โกงทรัพย์สินเกิดขึ้นได้ไม่เว้นเลย ฉะนั้นเพื่อเป็นการปลดหนี้สิน ปลดหนี้กรรม และได้อโหสิกรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวรดังกล่าวทั้งหลาย เสียแต่บัดนี้ วันนี้เลย และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ครอบครัว และวงตระกูล และการทำความดีต่อไปนี้ จะยิ่งเพิ่มพูนความเจริญ รุ่งเรือง ให้กับชีวิตของเรา ฉะนั้นวันนี้จึงขอนำเสนอคาถาปลดหนี้ ได้ลองนำไปสวดและปฏิบัติด้วยใจที่ศรัทธา พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ คาถาปลดหนี้ สวดด้วยความศรัทธา ปาฏิหาริย์จะบังเกิด เริ่มต้นด้วยคาถาบริกรรมเพื่อปลดหนี้ต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งนะโม 3 จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า โดยข้าพเจ้าชื่อ ในวงเล็บชื่อของเราได้ติดหนี้ท่านเท่าใด เวลาใดนั้นไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาก็ตาม ตั้งแต่บัดนี้วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าขอภาวนาว่า ข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้หนี้คืนให้ครบทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมด และท่านโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วย เพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองของชีวิตข้าพเจ้าและครอบครัวนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถิดกราบสาธุ จากนั้นให้เรานั่งบริกรรมโดยถือเงินเหรียญ1 บาทไว้ในมือ เสร็จแล้วเอาเหรียญหย่อนใส่กระปุกหรือถ้วยเล็กๆไว้ทุกๆวัน จนครบอย่างน้อย4 เดือน แล้วนำเอาเงินเหรียญทั้งหมดไปทำบุญทำทาน ห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้ หรือให้เราตั้งใจหย่อนเงินใส่กระปุกวันละ1 บาท ครบเดือน นำเงินไปทำบุญทำทาน ทุกเดือน ให้ครบอย่างน้อย6 เดือน ก็ได้ก็ยิ่งดีมาก โดยให้เราตั้งใจอธิษฐานดังกล่าวข้างต้นนี้ทุกครั้ง และเมื่อหลังจากนำเงินเหรียญใส่กระปุกเรียบร้อยแล้ว ให้ว่าคาถาปลดหนี้ดังนี้ คาถาปลดหนี้ให้มีศีล มีทรัพย์ หรือคาถาเรียกทรัพย์ของหลวงปู่ทวด ว่าดังนี้ ตั้งนะโม 3 จบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีล มีทรัพย์ด้วย Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. ยะทา พุทโมนะ โดยให้ผู้สวดพระคาถาอยู่ในอิริยาบถสบายๆ จากนั้นผู้สวดนึกถึงภาพของหลวงปู่ทวดไว้ตรงกึ่งกลางระหว่างหัวคิ้ว เพื่อเจริญสมาธิภาวนา แล้วกล่าวตั้งใจอธิษฐานว่า ด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ทวด โปรดช่วยข้าพเจ้าปลดเปลื้องหนี้สินที่เดือดร้อนทั้งหมดนั้นของข้าพเจ้าให้หมดสิ้นไปได้โดยเร็วพลันด้วยเถิด สาธุ นับแต่นี้ต่อไป ข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะเพียรทำแต่ความดี คิดดี พูดดี ทำดี และทำบุญทำทานให้มากขึ้น สาธุ แล้วเราก็ต่อด้วยคาถาพระสีวลีฉันข้าว หรือคาถาเรียกทรัพย์ปลดหนี้ ตั้งนะโม 3 จบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. Siddhaṃ na jālīti pasiddhi lābhā pasannā cittā sadā honti piyaṃ mama. Sabbe janā bahūjanā sabbe disā samāgatā kālabhojanā vikālabhojanā āgacchāya āgacchāhi piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero sabbalābho nirantaraṃ tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi.
สวด 3 จบ 5 จบ 7 จบ หรือ 9 จบก็ได้ แต่ถ้าได้ 108 จบ จะพลิกดวงชะตาจากยากจนหรือตกต่ำ ให้กลายเป็นคนที่มั่งมี มั่งคั่ง ด้วยลาภ ยศ เงินทอง ข้าวของ และโภคทรัพย์จะเพิ่มพูนเนืองนอง มีกินมีใช้ ไม่รู้หมด ไม่รู้สิ้น ร่ำรวย ไม่มีที่สิ้นสุด ท่องและทำดีตามนี้ จนลูกศิษย์หมดหนี้ หมดสิน ธุรกิจเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง จึงขอให้เราเราท่านทั้งหลายลองทำกันดูนะคะ ขอย้ำว่าทำความดี ทำบุญ ทำทาน และสวดด้วยความเคารพศรัทธาเชื่อมั่น เชื่อแน่นอนว่าคาถาปลดหนี้สินและเรื่องนี้จะได้ผลดี เป็นประโยชน์กับทุกท่านได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอนอบน้อม ก้มกราบ ระลึกถึง พระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบ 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 สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ